สวัสดีครับผมเต้ยคนเดิมนะครับจากร้านละเมาะเคาะประตูนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับยังอยู่กับเจ้าตะโกอยู่นะครับ คือคลิปที่แล้วเนี่ยเราทำท่อนบนของเจ้าตะโกไปนะครับก็คือการเก็บแผลการเลี้ยงกิ่งนะครับให้ได้ขนาดก่อนที่จะเอามาทำฟอร์มกันนะครับผม คลิปนี้ครับก็จะมาดูเรื่องรากนะครับเพราะว่า มีคนจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับที่มักจะประสบปัญหาว่าเวลาเปลี่ยนดินเจ้าตะโกเนี่ยและตะโกชอบตายนะครับหลักการง่ายๆเลยครับผมคือ ตะโกเนี่ยตุ้มแตกไม่ได้นะครับถ้าเราซื้อมาใหม่ถ้าตุ้มแตกเนี่ยเขาตายแน่นอนครับ เวลาเปลี่ยนดินนะครับเปลี่ยนจากดินนาหรือดินที่เขาขุดตุ้มมานะครับเราเปลี่ยนทีละครึ่งนะครับยังไม่เปลี่ยนทั้งหมด นะครับเป็นยังไงอ่ะมาดูครับเดี๋ยวผมจะยกให้ดู นะครับเดี๋ยวผมจะยกให้ดู นี่นะครับ ยกมาเลยปึ๊บ นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่า ดินที่ผมเปลี่ยนเนี่ย โอ้ นะครับดินแน่นเลยครับอันนี้ผมใช้ดิน สูตรหนึ่งของร้านละเมาะเคาะประตูนะครับ รากแน่นๆเลยเห็นไหมครับ นี่รากทางนั้นเลยนะ โอ้ ครับ รากเดินดีมาก อันนี้นะครับคือผมเนี่ยเปลี่ยนดินเข้าไป2รอบนะครับเวลาเราทำเขานะครับ เราจะเปลี่ยนดินเขาทีละครึ่งก่อนนะครับ ครึ่งนี้ก่อนแล้วทิ้งไว้6เดือนนะครับค่อยเปลี่ยนครึ่งหนึ่งให้เป็นดินบอนไซแบบนี้นะครับ พอจะเป็นดินบอนไซแบบนี้เราต้องทำ2รอบครับอย่าไปทำรอบเดียวนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นดินบอนไซหมดแล้วนะครับทั้ง 100% โอ้ รากค่อนข้างแน่นเลยเพราะผมไม่ได้เปลี่ยนดินนานมากแล้วนะครับต้นนี้ พอเราเปลี่ยนเป็นดินบอนไซหมดแล้วเนี่ยระบบรากเขาดีปุ๊บเนี่ยเขาจะอึดนะครับเราสามารถเปลี่ยนเขาได้เปลี่ยนดินเขาได้เยอะนะครับตัดรากได้อะไรได้ซึ่งเดี๋ยวต้นเนี้ยเดี๋ยวผมจะขยายกระถางเขานะครับ โอ้ ปึ๊บเนี่ยครับพอเราเปลี่ยนเป็นดินบอนไซหมดแล้วนะครับระบบรากเขาดีอย่างเงี้ย ปึ๊บ เนี่ยครับ เราก็ทำกับเขาได้เยอะครับ ทีเนี้ยผมจะตัดรากเขาทิ้งผมจะเหลือแค่ตุ้มไว้ตรงนี้นะครับส่วนเนี้ยเดี๋ยวผมตัดทิ้งหมดเลย เนี่ยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมตัดทิ้งท่อนเนี่ยผมตัดอย่างนี้เลยนะแล้วเหลือเฉพาะตุ้มนี้ไว้ไม่ตายครับ นี่คือรากตะโกที่ผมตัดทิ้งนะ นี่นะครับ แล้วก็จริงๆเก็บรายละเอียดได้อีกนะ แล้วผม ปึ๊บ นี่ครับต้มเหลือแค่นี้ ตรงเนี้ยรากฝอยเขายังเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับเขาหาอาหารใหม่ทันแน่นอนเพราะว่าตะโกส่วนใหญ่นะครับปัญหาที่ตัดรากแล้วตายครับคือ รากใหม่เขามาหาอาหารไม่ทันครับเพราะเวลาเราตัดรากเขาในรากเก่าเขาจะหยุดการหาอาหาร รากใหม่ก็เกิดมาหาอาหารไม่ทันแล้วเขาก็ตายนะครับแต่อันเนี้ยมีรากเก่าเยอะเพราะว่าดินเราเปลี่ยนไปแล้ว ครับอันนี้ รอบที่3แล้วนะที่ผมเปลี่ยนดินเขาเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นดินบอนไซ 100% แล้วไปเดี๋ยว ผมจะขยายกระถางเขาหน่อยลงกระถางใหม่ อันนี้นะครับผมก็เตรียมดินบอนไซเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นดินสูตรหนึ่งของร้านผมเองนะครับผม แล้วก็ นี่ครับ แล้วก็ตักไป ครับไม่มีอะไรเลยครับตะโกนะครับ ง่ายครับถ้าเรา รู้เทคนิคการเปลี่ยนดินทีละครึ่ง แค่นั้นเลยครับ อย่าไปทำตุ้มแตกนะครับ จริงๆถ้าเกิดเราเปลี่ยนดินเขา 100% แบบนี้แล้วเนี่ยให้มีรากฝอยเยอะๆแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ ล้างรากได้เลยนะครับ ล้างรากก็ไม่ตายนะเดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวจะมาทำให้ดูครับแค่นี้ครับ ก็ไปรดน้ำเลี้ยงปกติผมไม่ได้ริดใบออกด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยลองมาอัปเดตกันว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากที่ผมตัดรากไปเยอะขนาดนี้ นี่โอ้โหดู นี่คือรากที่ผมตัดนะ จริงๆเยอะกว่านี้อีกนะที่มันเป็นฝอยๆนี่ครับประมาณนี้นะครับวิธีการ ทำรากตะโกไม่ให้ตายนะครับผมก็ คลิปหน้านะครับจะมีอะไรนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจละเมาะเคาะประตูนะครับหรือ lamorgarden นะครับ IG นะครับ Facebook นะครับเหมือนกันแล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ lamorgarden นะครับผมฝากติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับ
ตะโกต้นนี้นะครับที่ทำไว้นะครับ จริงๆยังไม่จบนะครับ เพราะว่าลำต้นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องมาเก็บพวกขอบสันรากอะไรพวกนี้อีกเนาะ แต่อันนี้มาถ่ายอัปเดตให้ดูว่าเนี่ยครับหลังจากที่ผมตัดรากเปลี่ยนดินไป 2 สัปดาห์นะครับ ไม่ถึง 2 สัปดาห์ดีประมาณสัปดาห์กว่า ก็ นี่ครับปกติทุกอย่างนะครับ แล้วก็เริ่ม ถ้า มองใกล้ๆด้วยตาเปล่านะครับ จะเห็นว่า มีตุ่มเริ่มมีตุ่มแทงกิ่งใหม่นะครับ ขึ้นมาอยู่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวก็จะอัปเดตเรื่อยๆครับตะโกก็จะแทงใบช้าหน่อยนะครับ จะไม่เหมือนกับพวก เพมม่าชาปัด หรือว่า พวกโมกอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะแทงตามมาช้าหน่อย แต่นี้อัปเดตให้ดูครับว่าที่ทำอยู่นะครับ รอดจริงๆนะครับ ถ้าไม่รอดนะครับ ใบเขาจะร่วงแล้วเขาจะทิ้งใบแล้วนะครับ เพราะว่ามัน2 สัปดาห์แล้ว มันเกินที่จะเป็นแตกน้ำเลี้ยงแล้วนะครับ ให้ดูครับนี่ครับเดี๋ยวอัปเดตให้เรื่อยๆครับไม่ต้องห่วง